เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราจะมาลองเล่น Florentino กันนะตัวละครลำที่ใครหลายๆคนในต่างชื่นชอบแต่ว่าจารรำไม่เป็นรำไม่ออกรำไม่รู้เรื่องนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer อีกครั้งนะครับวันนี้ก็ มาเล่นทางด้านของ Florentino นะครับก็ไม่รู้ว่า จะหมูจะจ่านะจริงจานเล่นไม่เป็นเลยนะครับเคยได้มีโอกาสเล่นรอบสองรอบ
二人のせいで
แต่ว่ามันได้
苦情してき
skin ฟรีมานะครับ
たよ。
แต่ก็
沈めなきゃ。
จะไม่จับมันเลยก็ยังไงยังไงอยู่ถูกปะล่ะ มา โอ้โห
じ
เจอตัวนี้
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
โห
美味しく実るまで。
ทักทายทักทาย แม่เวลก่อนนี่เอาใหญ่เวลก่อนนี่เอาใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เวลนำเนี่ยเอาใหญ่เลย
種も仕掛けもございます。確かに避けるのは
เอาใหญ่นะลูกนะ ฝั่งจานก็จะมีทางด้านของพ่อมดนะครับเทนมีฮาเลนปะจานจำชื่อมันไม่ได้ปะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
につ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
死神クイズ。
โอ้โหจานพลาด แม่เจ้า ได้ทำอย่างนี้กับเราใช่ไหม ทำอย่างนี้กับเรานะ เล่นไม่เป็นนะ ยังไงเมื่อกี้ก็น่าจะฟิกหลบนะจังหวะนั้นจานไม่น่ากักเลยครับไม่น่าอีโก้สูงเลย ไม่น่ากักเลยเสีย control lane เสียของเสียแบบเสียเงินด้วย
種も仕掛けもございます。
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เลนกลางไม่มีคนเหรออ๋อมีมา โอเค แล้วเราก็ออกตัดเลือด เจอตัวนี้ ไม่ออกคงยาก
じ
An enemy has been defeated.
果実が美味しく
An ally has Been defeated. An enemy has been defeated.
なあ、
Double kill.
ตายยากอะเนี่ย
思ったより簡単なんだ。
เฮ้ยเอาเรื่องหมายถึงว่ามันนะเอาเรื่อง ฮะ ฝั่งเราไม่มีป่า โอ้โหเหลือจะเกลี้ยน ฝั่งเราไม่มีป่า
うん、見つけた。なんだ、
An enemy has been
思 ったより。
แต่ฝั่งเราสกอร์กับนำ
defeated.
รวมตัว
うん、なら
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เหลือจะเชื่อ รักป่ารักเขา ตีไหวปะวะเนี่ย เดี๋ยวเวฟนี้ก่อน คือ มันไปกลางละนะมันไปกลางละ เราก็รีบลำตรงนี้ให้เสร็จ
やだな。あの二人のせいで、欲情してきちゃったよ。
เฮ้ย
沈めなきゃ。
ฝั่งเรากับนำ อยากตีเลสอะ ช่วยหน่อย
美味しくも
อืม
もう逃げられない。
ได้มาแล้ว เล่นไม่เป็นด้วยไงอย่าว่ากันเด้อ คนเรามันก็ต้องมีแต่ว่าไอ้นี่แม่ง
確かに避けるの。
ศัตรูหายไปแล้ว
ฟาร์มไม่หยุดเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แป๊บนึงนะสายมันกดมันก็เลยหลุด
うん、
โอเคได้ละ
見つけた。
เราต้องฟาร์มบ้างครับเขาเงินนำเราอยู่200
腕が花びらとなって消えちゃった。なんだ、
รวมตัว
思ったより簡単なんだ。
ยังก่อนดอกยังไม่มาไอ้นี่มันเหมือนมันมาด้วยกันนะ
やだな。あの二人のせいで、
นี่ไปละ
欲情してきちゃったよ。
เดี๋ยวก่อนรอเราเป็นก่อนรอเราเป็นงานก่อนใจเย็นรอเครื่องเราร้อนก่อน
沈めなきゃ。
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
思ったより簡単なんだ。なんだ、
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
思ったより簡単なんだ。なんだ、思ったより簡単なんだ。
เดี๋ยวรอเรา เป็นไม้เป็นงานก่อนนะ โอเคตัดฮิวมาละ
うん、見つなんだ、思ったよりか。
ว้า
Have been defeated.
เออกูแตก <laughs> ดูการเล่นของเราและทีมก็เล่นดีดี
Double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower. Triple kill.
確かに避けるのは難しそうだ。
ทีมก็เล่นดีเอาดีเอาดีเอา
An ally has been defeated.
あの二人のせいで、
Enemy double kill.
เฮ้ย
どうして
ซาร่าไปเก็บคิวบน
Shut down.
แต่เดี๋ยวเราเก็บได้ก่อน
詰めなきゃ。あら。
Your team has destroyed a tower.
ล้ำอย่างมั่ว
Shut down.
บอกเลย
ขอโทษด้วย
บอกได้คำเดียวว่าล้ำมั่วมากครับ เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นแบบไม่เป็นจริงเลยไม่เคยจับมาก่อนเลยตัวนี้อารมณ์มันคล้ายๆตัวที่มันต้องเล่นแบบ
厳しく実るまで。
mobility สูงๆอ่ะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
確かに避けるのは難しそう。
คนที่ต้องแบบ เล่นมาจนชินนะครับ
オーケー。
เดี๋ยวขอเวลาก่อนเดี๋ยวขอเวลาไม่นาน
忙しい。
ไม่ถึง8 ปีแน่นอน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
確かに避ける。
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
มันไปบน กันเยอะจัดเลยอะ บนแบบบนเยอะมากอะ
やだなあ。あの二人のせい、実に。
You have defeated an enemy.
ถอย
ルールなしの真剣勝負の世界でやろう。命。
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เวรกรรมเมื่อกี้ติดอะไรวะ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ติดอกติดใจได้เปล่าวะเมื่อกี้ติดอะไรก็ไม่รู้กลับละ
しかし青い果実。
เริ่มแบบพอเข้าใจ mechanic มาละ
どうしてあんなに美味しそうなの。
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ออกอันนี้เสร็จ ออกถึกดีกว่าอาจารย์เจอคนเล่น Florentino แทงเยอะมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มันแบบมันง่าย damage อาจจะไม่เยอะแต่เราก็เน้นลำอะ
厳しく実る。
เน้นลำไว้ก่อนอะ damage ไม่สูงแต่เน้นลำไว้ก่อนไง ถูกปะล่ะ การเงินเราก็ไม่เลว ป่าก็ไม่มีเอ้า
確かによくいい顔だ。なんだ、思っ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้โห โดนแลสคุง
ถอย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยกูแตก เอาละทีมเราเริ่มเห็นภาพไม่ดีละ
確かに実にいい。
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหเลยเล่นกันแค่นี้ เพื่อน เราแม่งแบบใจแม่งแบบ
Your team has destroyed a tower.
ร้อยจัดอะ
腕が花開くな。
You have defeated an enemy.
โอ้ยโดนดูด
You have been defeated.
เพื่อนไม่มีล้าง โดนจูดจุ๊บโอ้โหฆ่าเข้าไหวแล้วนะ โอ้โห โค
ถอย
ตรถึกอะ damage กว่าจะเอาพุทออกไปได้อะ
ถอย
แล้วตัวอื่นไม่มีตัดฮิวออกมีอยู่ อีกนิดออก ตัดฮิวแบบนี้โอ้โหไปแล้วเทลมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ววิ่งไล่แล้วยิงทันไหมหนึ่งนัดโอ้โห โคตรแรงครับแค่นัดเดียวก็แบบ เสียวไส้แต่ว่าตอนนี้จังหวะนี้ยังไงครับนาคอนเข้ามาด้านหลังครับแล้วก็ไปแล้วไหนก็ไม่รู้ ส่วนเราเหรอครับโอ้โห
ถอย
สถานการณ์ย่ำแย่ครับตอนนี้จันคิดว่าเราควรจะฟาร์มแล้วก็ออกของแทงๆให้ เนื้อตัวเราหน่อย เพราะว่าทีมเราไม่มีป่า
確かに避けるのは難しそうだ。
ถอย
なら止めちゃえばいいんだ。
ทีมเราไม่มีป่าด้านบนก่อนเด้อแล้วไม่มีใครเอา object เลยครับ บอกไว้ก่อนตานี้
なら止めちゃえばいいんだよね。
ถอย
確かに避けるのは難しそう。
กำลังไปกำลังไป
ดันบนเลยละกัน
じっと待つ。
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โหมันเอายันป้อมใน
เฮียกูนึกว่ามึงกลับบ้านเลยเมื่อกี้เพ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
確かにしそう。
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
มารวมตัวที่ข้า
You have defeated an enemy.
なんだ、
ไม่ต้องห่วง
思ったより簡単な。
เอ้า
種も仕掛けもございません。
ไม่โดนด้วยดอก <laughs> เพื่อนถึงขั้น
確かに避けるのは難しそうだ。やだな。
แบบ ร้องเรียกหา แต่ว่าอันตรายว่ะเฮ้ยเพื่อน
あの二人のせいで、
หลุดปะเนี่ยเรียบร้อย
浴場して
An ally has been defeated.
いい顔だ。
ถอย
ถ้าเราลำเป็นนะเราลำยัดไปแล้วเมื่อกี้ เอาแล้วครับ
Shut down.
โอ้แต่ว่าเทลแม่งแบบ เทลเล่นดีจัด แต่ว่าเรามีล้างปะเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีล้างอยู่
待つよ。
Onslaught.
สวย
しく実るまで。
เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นหรอกใช่ไหม น้องๆทุกคนมองไม่เห็นหรอกไม่ต้องกอกลับไปดูนะ มันเป็นสูตร
うん、
มันเป็นสูตรนะครับ
見つけ。
โหเทลแม่งเดินไล่ยิงแบบ
ああ、楽しい。
เดินไล่ยิงแบบ จ๋าๆเลยอะ เฮ้ยเอ้ยตายไปน่ะเรียบร้อย
Bloodbath.
เอาตึงเกิน
Your team has destroyed a tower.
やだな。
มือใหม่หัดรำ
あの二人のせいで、欲情してきちゃったよ。
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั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 ๊บแอบจำได้ละแบบนี้ใช่ไหมโอเคไปลองในเหตุการณ์จริง
あら、不思議。
ๆลองในเหตุการณ์จริงๆไม่ได้อย่างที่เราคิด โอ้เพื่อนแบกชัดๆตานี้ อุ้ยจะต่อยแรงเอาเรื่องอะเนี่ย มันเป็นเล่น
じっと待つよ。
อย่าใจเย็นโอ้โห
二人
ทำอะไรก็นึกถึงลูกถึงเมียที่อยู่ข้างบ้านมั่ง
まで。
เทลแม่งแบกตานี้ไม่มีป่าไงไม่มีป่าก็ต้องดูแลตัวเองอะ
種も仕掛けもございます。
skill ไม่โดนหูแต่เฮเลนฮิวเฮเลนแม่งฮิวเถื่อนจัด ยังไงครับจังหวะนี้
実はね。
โจมตีบ้านศัตรูเลย
確かに避ける。
ยังไงล่ะ รำแม่งในบ้านอะแอะกูแตก เรียบร้อย การรำครั้งแรกในรอบหลายเดือนแม่เจ้าชีวิต ชนะได้เพราะเพื่อน <laughs> ได้เกรดเท่าไหร่เนี่ยถึง7ป่ะเนี่ย อุ้ยได้ 9.6 เอ้ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่น ไม่เลวแต่เทลแบกแค่นั้นเอง โอ้โหเป็นไงทีมที่ไม่มีป่าก็เหมือนเธอที่ไม่มีใจพาม